วันนี้ก็รอเพิ่นเขาเขานี่ที่ล่ะก็ฉีดยาบำรุงให้กรอบหวานที่ล่ะ
ดกแห้ง โอ
ฉีด้บำรุงหน่วยบำรุงดอกเอาเขาก็ให้ยาบำรุง
ย เอาบาดนี้ แม่ได้ใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่บ่ครับนี่
บ่แต่แค่ใส่แต่สิบห้าซื่อๆสูตรเดียวเลยจบเลย
เอ้า
จ้าสิบห้าสูตรเดียวเลยสิบห้าสิบห้าสิบห้า
ก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นเสียนฝุ่นใส่เทียเดียวเท่านั้น
โอ้ยดินเฮางามอยู่แล้ว
นี่กำลังใส่ฝุ่นฝุ่นจนใส่ปุ๋ยสองรอบนี่
อุ้ยผมคือสะอ่อนตัวนี้ใช่ไหม
ตบ
เดี๋ยวสิขอรายละเอียดกับแม่ให้พี่น้องเด้อแม่นะ
เขาเขาไปข้างในเขาไปข้างในจริงๆโลกค่ะก็นี่
อีกบ่แม่
แม่นเขาไปข้างในพูนเขาไปเลาะไปเบิ่งข้างในนี่
เอาที่แรกอันใดบันดาลใจให้เฮาให้เฮาอยากปลูกบักท่านเอา
โอ้ยก่อนคนมักเบิ่งเกษตรคนมาเฮ็ดเกษตรเนาะมันนี่ไปทำงานว่าจะเลิกจากเจ้านายมานอนอยู่ห้องก็กดเบิ่งบ่าวนิวติ
ครับ
มากันก็คือเห็นบ่าวนิวไปถ่ายคลิปนั่นคลิปนี่ก็เบิ่งหลายๆคลิป
อืม ครับ คนดังนะแม่เนาะ
จนมาพ้อบ่าวทัดนี่แหล้ว <laughs> สั่งบักทัดนำบ่าวทัดที่แรกก็บ่าวเบิ่งบ่าวนิวบ่าวนิวเพิ่นไปถ่ายนำพ่อเป่งนี่
<laughs> โอ้ ยดกคักครับพี่น้อง
เพิ่นไปถ่ายนำพ่อเป่งพ่อเป่งได้บักทันเงินล้าน
โอ้ยแม่ก็สิได้เป็นแสนสองแสนอยู่ได้นี่ไรเดียวนี่
บักบักทันเงินล้านบัดนี้ก็เลยว่าโอ้ย้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ว่าไปเป็นลูกจ้างเขาอั่นก็เลยว่าอั่นมาเฮ็ดจั่งซี้ติอั่นสิไปเป็นอิหยังลูกจ้างเขาที่เฮาก็มีก็เลยว่า
โอ ย เอาบ้านนี้แม่บอกพี่กัดเนี่ยอยู่นี่บ้านหยังครับแม่
อืม อยู่นี่อยู่บ้านด่านตำบลภูผาหมอก
ครับ
อำเภอกันทรลักษ์
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
นี่ล่ะ ค่ะบัดนี้ก็เลยว่าบักทันนี่มันได้ผลผลิตเร็วเห็นเขาเฮ็ดสองสามปีเขาก็ได้ขายแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
ก็เลยมาบักทันเบิ่งหลายๆคลิปอยู่ว่าบักทันนี่มันเป็นหน่วยไว้เลยมาปลูกปั๊บก็ได้หน่วยปั๊บเลยแต่ว่าเขาบ่เอาหน่วยปีแรกนะ
บ้านนี้
ช่วงนี้มันน้ำหลายแล้วมันออกลูกหลายอยู่ปลายนี่ก็ได้เอาขึ้น
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นนะครับอำเภอ
อำเภอกันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์เนาะแม่เนาะ
จ้าจังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ข้าวหมอกด้านด้านผู้พหมอก
ตำบลภูผาหมอกบ้านภูผาหมอกครับพี่น้องนะครับ
โอ้
มาพบพ้อกับคุณแม่รถนะครับ
ผู้พหมอก
พี่น้องเนาะมาทัดเอาต้นพันธุ์มาส่งแม่แกนะครับมื้อนี้สามร้อยต้นสามร้อยสามสิบต้น
จ้า
รวมๆแล้วก็สามร้อยสี่สิบต้นนะแม่เนาะ
แม่นตามบ่ได้สามร้อยห้าสิบของแม่
อืม
ของแม่สามร้อยเก้าเพิ่มอีกสามสิบเป็นห้าสิบละ
อันเฮามีที่อยู่นี่จักจักไรครับแม่ประมาณ
ถ้าของแม่นี่ผู้เดียวนี่สิบสามไร่แล้วก็ของลูกอีกหกไร่แล้วก็ของลูกชายอีกคนละสิบไร่ลูกชายสามคนน่ะ
ครับบ้านนี้เฮามีสาจังหน่อยครับอยู่นี่แม่
นี่นี่อันขาสี่หน่วย แต่ว่าของแม่แต่ของแม่ผู้เดียวนี่สองหน่วยนี่ล่ะเป็นของแม่ส่วนของแม่เอง
โอ้เฮ็ดขอทานเนาะครับเนาะ
ของลูกชายนี่ญี่ปุ่นก็ขี่รถไกลมากก็สองหน่วยเป็นสี่เป็นสี่บ่อ
เบิ่งเด้อพี่น้องไปตอนซ่อนแห้งนะครับ
มันน้ำออกบ่
แม่เลี้ยงปลาหยังครับนี่แม่
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลานิลปลาตะเพียนบ่อนี่สำหรับบ่อนี่บ่อนี่สิปลาดุกปลาสลิด
อืมน้ำใสงามเนาะครับเนาะ
ปลาตะเพียนปลาหมอเทศปลาดุกสามสี่อย่างอยู่นำกันนี่
ครับ
บ่อเทิงนี่ผสมผสานนี่บ่อเทิงนี่
อ่ะ
มาอาทิตย์หนึ่งมันสิออกที่หน่วยกกแต่ว่าหน่วยกกเพิ่นบ่ดกเด้
สามรถแสงทองเนาะแม่เนาะ
สิได้รุ่นสองหลาย รุ่นสอง
มาเริ่มติดรุ่นสองครับแม่
อันนี้รุ่นสองมันสิหลายแต่ว่านี่คือรุ่นรุ่นกกเพิ่นเนี่ยนี่รุ่นเหลืองๆนี่คือคือรุ่นกกเพิ่น
อืมครับ โอ้รุ่นกบหน่วยใหญ่เนาะแม่เนาะ
นี่เขาก็มันมันมันสิแบบว่า เป็นแบบว่านี่ มันเป็นนั่นตาหัวปีมันขึ้นง่าก่อนแตกขึ้นก่อนมันก็เป็นก่อนนะมันก็เลย
ครับ
เลยบ่ดก
อู้ดอกหนาตึบเลยพี่น้อง ดินล้วนเนาะแม่เนาะของแม่เนาะ
ปีนี้ปีแม่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทุกปี แต่ว่าปีนี้หน่วยใหญ่กว่าปีกาย
โอ้เบิ่งครับพี่น้อง เอาบานนี้แม่ใส่ปุ๋ยหยังครับขี้งัวขี้ไก่ครับ
ใส่ อันใส่ใส่ขี้ไก่
ใส่ขี้ไก่เนาะแม่เนาะ
บ่ได้ใส่ขี้งัวแต่ว่าใส่เบิดสี่สิบปุ๋ยพุ่นล่ะอยู่นี่
โอ้ลมแห้งนะพี่น้องนะเสียงไม่อาจจะดังวือวือในจังหน่อยนะครับผู้ดกครับพี่น้องนะครับ
นี่คือคือปีนี้มันหน่วยใหญ่ปีนี้ปีกายบ่สมบูรณ์ปีนี้รู้สึกว่าสมบูรณ์
อาดพี่น้องแม่
ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
โอ
เสมอต้น้เสมอปลาย
ย เอาชิมได้ป่ะแม่นี่
อันซิมได้
เดี๋ยวนะครับเด้อ
แม่ยังเก็บซิมอยู่แต่ว่ามันบ่ได้พอซิมดอกตามหลักเนี่ยมันท่านมัน
ขออนุญาตได้แม่นะ อู้แต่ว่าผิวพรรณมันได้ละแม่
มันต้อง ต้องอีกจักอาทิตย์หนึงจังสิแซ่บตอนนี้บ่บ่ทันได้หวาน
สำหรับผู้เฒ่า ผู้เฒ่ามากเนาะแม่เนาะ น้อยสุก
แม่ว่าบ่ทันได้หวานปานใด ถ้ามันอีกจักอาทิตย์หนึ่งก่อนเพิ่นจังสิกรอบหวาน
ปาดแม่พี่น้อง
เพราะว่าส่ำนี้มันมันกำลังใหญ่เต็มที่ซื่อบ่ทันได้ปานใด
นะครับเด้อ
อืม
อืมรสแซ่บแห้งพี่น้อง เอาบ้านนี้แม่บอกพี่น้องเพิ่นแน่แม่เฮ็ดจังไดคือบ่มีหนอนครับ
โอ้แม่ก็นี่เด้ ใส่อันยาอันอิหยังล่ะ
ง่ายๆเลยนะแม่เนาะ
ใส่แม่นแม่ใส่ยามาล่อขวดน้อยๆนี่อยู่นำซื้อมาแต่อันในเกษตรเขาเนี่ย
ครับผม
อันขวดละร้อยนี่มาหยอใส่สำลี ห่อยใส่ในขวดมันล่อกินมันเป็นกินผลไม้มันก็เลียนเข้ามาอยู่ในนี่
อืม ครับน้ำยาเป็นน้ำยาอีหยังก่อนแม่
นำนำยาอัน อีหยังล่ะเมทินอยู่ที่นอนนี่หยังซื้อเพิ่นนี่ล่ะ
<laughs> อ๋อแม่ชื่นเนาะแม่เนาะ
แม่นเมทินนี่ล่ะมันนี่ขวดน้อยๆดอก แต่เพิ่นขายแม่นขวดใหญ่กว่ามือโป้จังหน่อย
ในน้ำเดียวกัน ฉลากสีชมพูเนาะแม่เนาะ
แม่นขวดบัดนี้เพิ่นการขวดน้อยๆแต่เพิ่นหนึ่งแพงขวดละร้อย
อืมพี่น้อง
วันนี้ก็ล่อเพิ่นเขาเขานี่ที่ล่ะก็ฉีดยาบำรุงให้กรอบหวานที่ล่ะ
ดกแห้ง โอ้
ฉีดบำรุงหน่วยบำรุงดอกเอาเขาก็ให้ยาบำรุง
ย เอาบาดนี้ แม่ได้ใส่ปุ๋ยแปดยี่สิบสี่บ่ครับนี่
บ่แต่แค่ใส่แต่สิบห้าซื่อๆสูตรเดียวเลยจบเลย
เอ้า
จ้า สิบห้าสูตรเดียวเลยสิบห้าสิบห้าสิบห้า
ก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นเจียนฝุ่นใส่เทียเดียวเท่านั้น
โอ้ยดินเฮางามอยู่แล้ว
นี่กำลังใส่ฝุ่นฝุ่นใส่ปุ๋ยสองรอบนี่
อุ้ยผมคือสะอ่อนตัวนี้ใช่ไหม
ตบ
เดี๋ยวสิขอรายละเอียดกับแม่ให้พี่น้องเด้อแม่นะ
เขาเขาไปข้างในเขาไปข้างในสิโลค่ะตัวนี้
อีกบ่แม่
แม่นเขาไปข้างในพูนเขาไปเลาะไปเบิ่งข้างใน
เอาที่แรกอันใดบันดาลใจให้เฮาให้เฮาอยากปลูกบักท่านเอา
โอ้ยกันคนมักเบิ่งเกษตรคนมักเฮ็ดเกษตรเนาะมันนี่ไปทำงานว่าแต่เลิกจากเจ้านายมานอนอยู่ห้องก็กดเบิ่งบ่าวนิวติ
ครับ
มากันก็คือเห็นบ่าวนิวไปถ่ายคลิปนั่นคลิปนี่ก็เบิ่งหลายๆคลิป
อืม ครับ คนดังนะแม่เนาะ
จนมาพ้อบ่าวทัดนี่แหล้ว สั่งบักทันนำบ่าวทัดที่แรกกับบ่าวเบิ่งบ่าวนี่บ่าวเนี่ยเพิ่นไปถ่ายนำพ่อเป่ง
โอ้ ยดกคักครับพี่น้อง
เพิ่นไปถ่ายนำพ่อเป่งพ่อเป่งได้บักทันเงินล้าน
โอ้ยแม่ก็สิได้เป็นแสนสองแสนอยู่ได้นี่ไร่เดียวนี่
บักบักทันเงินล้านบัดนี้ก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจังซี่ว่าไปเป็นลูกจ้างเขาอั่น
โอ้ ย
ก็เลยว่าอัน มาเฮ็ดจังซี่ติอั่นสิไปเป็นอิหยังลูกจ้างเขาที่เฮาก็มีก็เลยว่า
เอาบ้านนี้แม่บอกพี่กัดเนี่ยอยู่นี่บ้านหยังครับแม่
อืม อยู่นี่อยู่บ้านด่านตำบลภูผาหมอก
ครับ
อำเภอกันทรลักษ์
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
นี่ล่ะ ค่ะบัดนี้ก็เลยว่าบักทันนี่มันได้ผลผลิตเร็วเห็นเขาเฮ็ดถึงสองสามปีเขาก็ได้ขายแล้ว
โอ้ยพี่น้อง
ก็เลยมาบักทันเบิ่งหลายๆคลิปอยู่ว่าบักทันนี่ มันเป็นหน่วยไว้เลยมาปลูกปั๊บก็ได้หน่วยปั๊บโลดแต่ว่าเฮาบ่เอาหน่วยปีแรกนะ
บ้านนี้บอกพี่น้องเพิ่นแน่ว่ามันเฮ็ดยากง่ายส่ำใดครับแม่เอา
สองเฮาก็จะ มันก็อันบ่อันบ่ทำบ่ยากปานใดดอกแต่ว่าอันขึ้นอยู่กับคนดูแล
ว่าเฮาอยากได้อยากดีอยากเอา
แม่นแต่ว่าเฮาหันหาหามีครบวงจรก็คือ อันนี้มีสระน้ำนี่เป็นสำคัญเลยสระน้ำกับเฮานี่ล่ะเฮามีแป๊บต่อของเฮามันนี่เฮาอย่าปาน้ำมันแต่ว่าหน้าฝนบ่ค่อยได้หดดอกปีนี้หดสองเที่ยหนึ่งปีนี้ฝนดี
ครับ
หน้าแล้งเฮาต้องดูแลมัน
ครับ
หดน้ำอย่าให้มันขาดอย่าให้มันได้แห้ง มันก็บ่ได้มักน้ำปานใดดอกท่าน
ที่แรกแม่ปลูกแม่บ่ได้ร่องก้นหลุมเนาะ
บ่ร่องก้นหลุมเลยของแม่บ่ได้ร่องเลยปลูกธรรมดาขุดจอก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 เอาลง
ครับบ้านนี้การดูแลก็คือใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าขิงว่าเนาะแม่เนาะ
แม่นถึงพ่อเป่งมันบอกว่าห้ามใส่ปุ๋ยกระต่ายสิบห้ามใส่กระต่าย อันยูเรียเพิ่นว่าเมื่อท่านบ่หวานเพิ่นว่าให้ใส่สิบห้าสิบห้า
ครับ
ก็เบิ่งในคลิปเพิ่นก็เลยใส่สิบห้าสิบห้านี่ล่ะ ก็บ่ได้ใส่อื่นใส่แต่กากระต่ายสิบห้าสิบห้าสิบห้า
ครับผม
บัดนี้ก็สิแต่ยาบำรุงจับดอกจับหน่วยให้มัน
อุ้ยพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เบิ่งบ่าวทัดสิซูมข้างบนให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะ
นี่อัน ดกเข้าไปข้างในนี่ก็
ประมาณร้อยสิบห้าต้นเนาะแม่เนาะ
แม่นร้อยสิบห้าต้นแม่นับเบิ่งมันมัน
ที่เหลือตอนนี้เนาะ
แม่นเพราะว่ามันมันตายเด้
อืม
อืม บัดนี้มองมองตายนี่คือแม่เอากล้วยมาใส่แทนเห็นบ่มันงามพุ่น
เอาเอา
มันมันถือ
บาด บาดนี้ดินแม่นี่เป็นดินจังไดนะครับ
ดินทรายดินล้วนธรรมดานี่
ดินทรายดินด้วนธรรมดาดินบ่แน่นเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นนั่นคือคิดแรกมันก็บ่งามดอกเขาถือเขาถือปูนมันก็ซุยนะ อันนี้คือประกันผูได้บ่าวทัด
เอาบัดตอนผมโทรมาคือจังว่าบ่ดกครับ
อันบ้านมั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 นดกอยู่แต่ว่ามันหังบ่ทันได้ปานใดปานนี้นะมันก็คอยหน่วยใหญ่ขึ้นลูกมันก็ขึ้นนำเรื่อยๆเนาะมันก็หลายปีบัดนี้
อืม ครับ ตัวนี้เหรียญทองนะครับพี่น้องนะ
เหรียญทองมัน บักท่านปูนี่มักดกแห้งอีหลีเด้อบักท่านปู
อ่า ครับครับแต่เสียอย่างเดียวนะแม่เนาะรสชาติบ่ได้เนาะ
เพิ่นบ่แซ่บ ลูกชายเลยว่าให้เอาดองเอาเด้ออีแม่เพิ่นว่า
มันเลี่ยน
ให้ดองขาย
<laughs> ครับ
ลูกชายว่าแม่บ่ตะเก็บปีกายบ่เก็บปนหมู่เลยเด้
บางท่านก็บ่ปลูกบางท่านก็ปลูกไว้ไปอุ่นใจบัดเทื่อมันดกในสวนเนาะแม่เนาะ
แม่นบัดนี้บ่าวทัดเอามาให้เลยว่ามันขายมันมันขายบ่ดีคือบักท่านนั่นก็เลยว่าเอาทางนำแต่บ่าวทัดรอบนี้เอาแต่ว่าเอาบักท่านแม่น
โอ้คือดกแท้แม่
ดก
ปาดเฮาสิบ่ได้เป็นแสนบุญบ่ครับนี่
ได้อยู่บ่บ่าวทัดคันได้ก็สาธุให้มัน้ได้แน่
โอ ย ขี้กากก็บ่มีเด้อพี่น้องมีก็มีส่วนหน่อย
มี มีอยู่ส่วนทั้งเทิงขี้กากหลายอยู่จังว่านี่ล่ะบ้าว่าเอาทัดนี่นี่มันเป็นจังซี่นี่
อ๋อมีมีส่วนหน่อย นี่นี่นี่พี่น้องมีมีอยู่ครับแต่ว่ามีส่วนหน่อยนะครับเด้อ
อ่า ถ้ามันเป็นขี้กากแล้วมันใหญ่ขึ้นมามันสิหลุดบ่ล่ะบ่าวทัด
อ่าบ่หลุดครับแม่บ่หลุดบ่หลุดก็คือเฮาต้องฉีดอ่าอินดีฟนะครับ
บ่ อืม
ป้องกันไว้บ่ให้หน่วยอื่นเป็นนะครับ
ฉีดไปเลย บ่ให้มืออื่นถ้าสั่นมันสิลามไปเรื่อยๆแม่นบ่นี่
โอ้ยอ่อนซ่อนคักว่ะ
บัดนี้อัน
จักปีแม่เริ่มปลูกเอาเอา
แม่เริ่มปลูกปีนี้มันปีหยังปีหันหกห้า
หกห้าครับหกห้า
หกห้าหกสี่ปีปลูกปีหกสามปีหกสามปลูกนานี่เลยปลูกนานี่เลย
โอ้ยปีหกสาม อ๋อย่างเข้าปีที่สาม
แม่นย่างเขา
สองปีเนาะพี่น้อง
สองปีกว่าบ่ทันได้เต็มสามปีดีซ้ำ
เด้อพี่น้องเด้อเอ้ยอ่อนซ้อนคักว่ะบัดของผู้ไทยถ้ำบัดของผู้ผ้ามูเฮ็ดผัดบ่ดกพี่น้องเอ้ย
ดกคัก แม่นบ่ของของคุณแม่ดกกว่าบ่
ครับเพราะว่าผมตัดสาวไว้แห้งนะแม่มันไปเจอหนาห่อนโลนหมดนะครับ
บัดนี้อันกำลังทำเช้าปีนี้เด้
ครับ
ปีกายนี่แต่งกิ่งเอาซื่อๆว่าต้นเพิ่นบ่ใหญ่
<laughs>
นี่นี่แม่แม่แม่ฟันทิ่มเด้นี่
เอ้ยอัน
แม่ฟันทิ่มมันแม่ว่าย่านสร้างมันลากขี้ดินอันตัวใดอยู่ตามๆแห่งตะดกผ้างาหมูเบิ่งติล่ะต้นนี้ต้นนี้แต่งกิ่งเอาซื่อเด้ว่าเพิ่นบ่สมบูรณ์พอหมู่เบิ่งติล่ะงามัน้
ครับ โอ ยตัวนี้
ต้นนี้แต่งกิ่งอ่า
เดี๋ยวได้แม่นะ
อันนี้
เอ้าพี่น้องเบิ่งเอาน้ำกันบาท
บัดนี้อันแม่เลยว่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้ปลูกบักทันนี่ล่ะปลูกมันก็บ่ผ่านคือเขาแม่ก็เลยว่า
มาเด้อขวัญพี่น้องโอ้ยบักท่านยังดกคักดกแน่แต่พี่น้อง
มัน มันเป็นไม้ยืนต้นเฮาได้กินตลอดนะ
เอ้า
อีกอย่างหนึ่งก็
ที่แรกอยู่นี่เขาปลูกหยังสันแม่นี่
แต่ก่อนหม่องนี้ก็ปลูกมัน
มานี่
บัดนี้แม่ว่าปลูกมันมันบ่โอเคปลูกมันได้อย่างหลายก็ได้หมื่นเดียว
แล้วพี่น้องเด้อโอ้ผุด
ปลูกบักทันได้หลายกว่าเงินบักเงินเงินมันดินพื้นที่หม่องนี้
มันได้เก็บปีหนึ่งห้าหกเดือนย่างบ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นนั่นเห็นเห็นในคลิปบ่าวนิวเพิ่นวาจั่งซั่นล่ะแม่จังว่าอยากปลูกแห้ง
ครับ โอ้
ว่ามันเก็บได้โดนมันบ่มากันเขาปลูกหมากอื่นมันเก็บเทีเดียวแล้วเลยแม่นบ่
ย โอ
หมาก้ทันนี่
ยอ่อนซ่อนแห้งพี่น้อง
มันได้เก็บโดนแม่ก็เลยมักมันอัน
ดกโพด
มันนี้ อัน
เอ้
ขนาดปีกายนี่บ่บ่ดกจังซี่เด้ปีกายนี่อันก็ยังผ้างาหมูลงอยู่บัดนี้ปีนี้ดกกว่าปีกายบักหลายเป็นกายเครื่องพุ่นล่ะ
ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวทัดผ้าหมูผ้าพวกเฮ็ดกะจริงอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าดินบ่งามดินงามเป็นบางจุดบางหม่องแล้วก็บ่มีเวลาให้เพิ่นเต็มที่เนาะแม่เนาะ
อันปีนี้เพิ่นซัดขึ้นเลยที่เพิ่นตาทำสาวให้เพิ่นซัดซัดขึ้นเลยยังว่า
ครับผม
แต่ที่เพิ่นบ่ได้แต่งกิ่งเพิ่นก็มียีมียีผู้ใดก็ว่าสิได้ขายบ่บักท่านเจ้าลูกก็ว่า
เอามาปลูกที่แรกในความคิดของแม่เขาว่าจังไดครับคนอื่น
เขาเอาเบิดเขาบอกว่าอังใดหูบ่มันมาสิได้ขายบ่มันมาสิได้ขายบ่มันสิได้ขายอยู่บ่บักท่านเพิ่นว่า
เก็บกินข้างทางก็ได้ตัวติ
บัดนี้ บัดนี้ก็เลยว่าได้ขายบ่ได้ขายก็สร้างปลูกไว้ลองเบิ่งอันเพิ่นว่าเห็นมันขี้ลายมันมีมีเงี้ยนาปลูกที่แรกมันบ่ขึ้นบ่ตาตั้งตัวใดเพิ่นซัดเลยที่บาด
ครับ เอาบัดมันเป็นคักๆมานี่แม่สิบ่ได้จ้างเขาเก็บบ่ครับ
แต่แม่คิดไว้อยู่ว่าสิจ้างเขาซอยเก็บนั่นล่ะเพราะว่า
มึงเด้อพี่น้องนะ
เพราะว่าอัน เก็บบ่ทันดอกผู้เดียวนั่นจังได้แต่ปีกายก็ยังเก็บจนว่าวินคือกัน
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นหน่วยหน่วยกกมันแต่ว่าบ่หนาหน่วยกกบ่บ่หลายมันเข้าไปข้างในพุ่นนึงสิคัก
ห่วยมันค่ากว่านี้อีกบ่แม่
ก็เขาไปเลาะเบิ่งที่ล่ะข้างในบ่ทันได้เขาไปเลาะ
เอาเอาเอา
อันแม่รอดคุ้มเฮ็ดเอาหญ้าโศกหญ้าน้ำจนเผอหัวขอหางเบิด
โอ้ยพี่น้อง
แต่ว่าทางนั้นมีความสุขกับมัน
โอ้ตัวนี้ก็บ่ใหญ่เลยพี่น้องเด้อแต่ว่า ไอ้ช่วงในท้องอื้อ
มันนี่อัน ก็เอายามาล่อเพิ่นว่าอั่นปีกายมันขูถิ่มเบิดบ่ได้เฮ็ดเอาบ่เป็นบ่รู้จักเฮ็ด
เอาบอกพี่น้องเฮาแน่แม่บาดนี้ เป็นจังไดคือบ่มีหนอนนี่
เป็นจังไดก็บ่มีหนอนก็เอายาแล้วอันแม่ทินที่เพิ่นมาล่อในอัน
อืม
ในขวดนั่นก็ฉีดยาบำรุงให้มันติ
ไม่พี่น้องนะ
คันบ่ล่อมันก็แมงจอที่บักท่านมันนั่นเพราะว่า
ปัญหาหลักๆเลย
ปัญหาหลักๆคือแมลงวันทอง
ครับ
เพิ่นก็สิมาจ่อหน่วยมันก็สิบ่ได้ขายติก็สิบ่ได้ติล่ะว่า
โอ้ย ให้ท่วงเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าอั่นคันคันมันเหลียงนี่คันมันเหลียงมันสิพางามหมูเลยถ้าเบิ่ง
อันนี้ต้นตัวผู้เหรียญทองครับพี่น้องนี่
แจ้เจ้าน้อยๆเดี๋ยวคัก
โอ้ย
อัน อันว่าอันจังอันเบิ่งแต่ต้นว่าแต่บักท่านผูเหรียญทองต้นใดอันหน่วยผ้าหมูเลยยังว่า
โหดโห อืม
มันมากดอกอีหลีได้บักท่านอันนี้
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ก็เลยว่าอันลูกชายไว้แม่สิเก็บท่านบ่อยู่ผู้อยู่กรุงเทพเด้อนั่นเจ้าของเพิ่นนั่น แม่เป็นคนลงทุนให้เจ้าของให้เพิ่นอยู่กรุงเทพ
อืม ครับหมายถึงว่าลูกชายเฮาเนาะแม่เนาะ
แม่เลย แม่แม่เฮ็ดให้ลูกชายหลานมันลงทุนบัดนี้ตัวนั้นแม่สิเฮ็ดเอากับอ้ายใหญ่เพิ่น
อ๋ อ โอ้
ตัวนี้เพิ่นมากกับมากรุงเทพให้เพิ่นมาเฮ็ดเอาของเพิ่น
ครับ
จ้ะไปเฮ็ดดูแลให้เพิ่นเป็นคนลงทุนให้เพิ่นเบิดนี่ค่ะ
พี่กายดกปานนี้บ่แม่
ปีกายบ่ดกอีหยังมาแม่เว้าให้ฟังว่าอันบ่รู้จักวิธีเฮ็ดมันผูทิ่มเบิด มันบ่ได้เลย มันล้วนเต็มขี้ดินเลย บ่ได้บัดนี้ปีนี้อัน ว่าแต่มันทำสาวขึ้นมาแม่เฝ้าหาหลักหาหยังมาปลูกตัดกอมไผ่มาเฮ็ดปลูก
โอ้ นี่เด้อพี่น้องเด้อ
มัดมันบังคับให้มันออกดกเพิ่นว่าคันบางคันมันบ่คันมันขึ้นซี่ขึ้นฟ้ามันหมากบ่ดกเพิ่นว่าก็เบิ่งในคลิป
อืม
เพิ่นว่าให้ดึงงามันกองลงมา
ครับ
แม่ก็เฮ็ดผู้เดียวแม่เบิดเด้นี่ อืม
ครับผม
แม่ก็เฮ็ดบัดนี้ก็มาคุ้มเฮ็ดมามัดงาม
เฮาเฮ็ดเป็นเสาสี่เหลี่ยมขึ้นมาแนวนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
แล้วก็เฮ็ดเป็นคานเนาะแม่เนาะ
บัดนี้เบิ่งนั่น เบิ่งทางหลังเจ้าติล่ะ <laughs> ว่าแต่มันดิมันบ่ขูมันบ่โลนปีนี้มันอันอันอันมันมันแรงมันท้องเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดมันปานใดเพราะว่าอันเอายามาใส่อ่อน
โอ้กล้องสะท้อนแสงนั่นนะครับพี่น้องนะ
ล่อเขาเลยนะ ล่อเขา
มันกระดกโพด
ดกอยู่บ่ว่าถ้า
โอ้ดกดกแห้งแม่ดกแห้ง
สิได้แม่ว่าอันสิได้จักบาทเนาะ
ไร่หนึ่งตอนนี้ร้อยสิบห้าต้นบ่แม่
ร้อยสิบห้าต้น แต่ว่ามันก็บ่เสมอกันเด้ล่ะบ่าวทัด
โอ้ บ่ต่ำกว่าสองแสนครับปีนี้
โอ้ยให้มันได้เนี่ยอืม แต่ว่าอันตัวพุ่นสิปลูกบักท่านเบิดสามไร่นั่น
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเฮาขายได้แม่ถ้าถ้าแม่ไป ไปแบ่งขายเป็นถุงละยี่สิบบาทเนี่ยมันจะได้โลละสี่สิบ
บัว อันแม่ขายแต่เป็นโลเลยเขานั่นมาเอาอยู่สวนเลย
เอ้า
เขามาซื้อกินเขามาเอาอยู่สวนเลยเขาว่าอันว่าอยากมานอนอยู่ใต้ต้นนี่พะนะอันพวกเขาเขาว่าบักท่านเจ้าคือแสบแต่เพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้บัดนี้ปีนี้แห้งคักก็ปีกายนี่มันดูก็ปีกายนี่หลายเติบหลายสาหลายก็หลายหลายเท่ากว่าปีกายเลย
เอาเป็นว่า ย่างบ่ไหวเลยเด้อพี่น้องนะมันดกหลายนะครับ
บัดนี้อัน
เดี๋ยวดอกมันจะขูนะครับย่างขูดไปขูดมาเนาะแม่เนาะ
บ่บ่เป็นหยังบัดพี่เขามาทางพี่พี่มาเบิ่งทางพี่ทางค่ะ
เอ้า แม่มีหมองผ้าไปอีกบ่
แม่นกับป้าเดียวกันนี่ล่ะ
ปลามันนี่กับปลามันเฮาบ่นี่
มันมันนี่มันบ่ผ่านในใจออกบ่แห้งเลยเด้อมันยังวางที่เดี๋ยว
<laughs> โลจักบาทครับแม่ปีกายนี่
โอ้ยสิได้อีหยังของจะว่าแม่ว่าขาดทุนลงทุนสองสามหมื่นก็บ่ได้
อ๋อเป็นเป็นแนวนี้เนาะแม่เนาะเป็นใบด่างเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่บ่ผ่านบ่ผ่านอันนี้สิฉีดยาให้อีกรอบหนึงอยู่นี่
ปลูกบักท่านไรเดียวนี่ได้สองแสนเอาผมตีราคาให้เลยกันมาได้สองแสนนี่เอา
เดี๋ยวสิบอกว่าถ้าดอกไว้เท่าไหร่สิรายงานบ่ชัด
โอ้ยงามแห้งงามทุกต้นเลย
ก็ไม่ได้แน่สองแสนน่ะ
โอ้สมัครคืออยากได้ดินแนวนี้แต่เนาะ
อัน
มันเป็นดินบ่แน่นเนาะแม่เนาะเป็นดินแบบ
มันบ่แน่นแต่ขึ้นเป็นไส้แค่แหลเพราะตาเฮาเพราะ
มันมันเหมาะเหมาะครับแนวนี้พี่น้องดินหน้า
เพราะตาเฮาถือฝุ่นมันถือฝุ่นมันฉุยไปเลย
มันเป็นดินหน้าแบบดินหน้าเนินเนาะแม่เนาะ
แม่นกระสอบกระสอบหนึ่งใส่สามหลุมกระสอบหนึ่งใส่สามหลุม
อืม รสชาติก็กรอบหวานหอม
มันนี่อันพอเป่งว่าจะใส่เด้อขี้ไก่มันบ่หวานคืออันขี้งัวพะนะ
อืม แม่นแม่นรส
วันนี้หาขี้งัวบ่ยากหาขี้งัวยาก
แคลเซียมมันสูงครับแม่
วันนี้หาขี้งัวยากสอบละห้าสิบบาท
โอ้ทั้งนี้ติดรุ่นสองนะแม่เนาะรุ่นแรกก็ติดเนาะ
แม่นอันโตโตโตนี่รุ่นแรกมันเป็นมันเป็นนี่นี่คือรุ่นแรกมันเป็นมันเป็นที่นาบ้าวชัดคือคือคือตัวนี้เขาบ่ได้ทำสาวแม่นบ่เขาแต่งกิ่งแม่นบ่
แม่ ครับ
แต่งกิ่งบัดนี้เพิ่นก็ขึ้นงามก่อนที่ล่ะเพิ่นก็เป็นไว้ก่อนที่ล่ะ
โอ้ยเป็นปุ่มเป็นงนเลย
นี่นี่มันเป็นจังซี่เป็นบางวันคือบ่ทัดว่า
อ่าเป็นธรรมดาครับแม่เป็นธรรมดาเป็นทุกสวนครับทั่วประเทศครับ
อืม
แม่นสิกลางมุงก็เป็นตัวนี้มันเป็นน้ำฝนนะแม่เด้อ
อืม อ๋อ
เป็นเชื้อรานะครับเอาอินดีมาฉีดนะครับยางขี้ไล่เดือนละเทือนะครับ
จ้ะ แต่ว่าบ่าวทัดเขียนไว้ให้อยู่บ่เดี๋ยวสิลูกชายอ่านเบิ่งว่าใจหลายปานใด
โอ้ยดอกขักดอกแหน่อีดีอีหลอ
มันตามเราเห็นหงเฒ่าแล้ว
ก่อนเป็นงนอยู่
มันมันหมู่เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็อ่อนซ้อนจังว่าเพิ่นอยากได้บักทันนำเพิ่นสั่งนำสามสิบต้น
อืมเบิ่งเด้อพี่น้องนะ
อืมตกคักอยู่
อืม
ถ้าเบิ่งตอนมันสุกล้นก็บ่เป็นหยังบ่าวทัดถ้าเบิ่งตอนมันมันมันสุกแล้วมันสิมันสิเหลืองคือดอกไม้มันสิพางามหมกเลยมันหนักหน่วยมัน
ขออนุญาตอีกสามหน่วยละแม่
จ้ะ กินไปเลยบ่ได้ว่าอืม
เมื่อสามหน่วยละ โอ้ยพี่น้องต้นนี้
คือคือคือเที่ยนี่เห็นบ่แรงมันท้องมันสิหลายที่สงสัยมันเบิดไปแน่หรอกเพราะว่าไปถิ่มหลายเที่ยหรอก
โปดโปดโปด แม่รอตลอดเนาะ
รอตลอดบ่ให้มันเบิดมันเบิดฤทธิ์ยาก็เอาไปซื้อน้ำเขามาใส่ แต่ว่าเขาเพิ่นว่ามันได้แต่ตัวผู้เด้แต่ว่า
ครับ เอาอันนี้บอกบอกผู้เพิ่นอยากปลูกในแม่ว่า ที่แรกเขาต้องเตรียมหยังแหน่ครับ
อันบ่ต้องเตรียมบ่ต้องเตรียมอีหยังดอกให้มีบ่อน้ำกับแป๊บใส่เหงามันนี่ล่ะสำคัญบ่อน้ำกับแป๊บใส่เหงามันคันเจ้าสิมาหดนี่หดบ่ไหวดอกท่าน
หมายหมายถึงว่าเขาเดินเดินระบบน้ำไว้
เดินเดินระบบน้ำไว้เลยเฮาเฮาปลูกซะก่อนคันเฮาเฮาเฮามีสาน้ำซะก่อนคันบ่มีสาเฮาก็ต้องมีบ่อบ่อบาดาลเฮาจักบ่อหนึ่ง
แต่ถ้าหน้าฝนนี่ก็ปลูกได้เลย
อืม บัดนี้หน้าฝนปลูกได้เลยแต่ว่า
แต่ว่าหน้าแล้งมาเนี่ยเขาต้องเตรียม
หน้าแล้งมาเต่าต้องมีน้ำหดคันเจ้าบ่มีน้ำตายอย่างเดียว
อืม ตายอย่างเดียวแล้วแม่เนาะ
แม่นตายอย่างเดียวเพราะว่า
โอ้แม่ประเทศประสบความสำเร็จไปพี่น้องนะ
บักท่านเพิ่นนั่นเพราะว่า ปีแรกเนี่ยหากเพิ่นก็หากินบ่ทันได้ไกลแม่นบ่ต้นเพิ่นก็ทันได้แข็งแรงแม่นบ่เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิอันเพิ่นก็สิตายแม่นบ่คันบ่พอน้ำแม่นบ่หน้าแล้งแต่ว่าหน้าฝนนี่บ่บ่จำเป็นสิได้เจ๊เจ๊อย่างปีนี้นะฝนดีแม่นบ่หดสองเที่ยหนึ่งเหมือนแห้งเป็นอาทิตย์ก็บ่เป็นหยัง
ครับ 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 ครับอันนี้ขาดน้ำบ่ได้
ขาดน้ำบ่ได้หน้าแล้งต้องดูแลให้มัน
ปลายฝนต้นหนาวจังซี่เนาะแม่เนาะ
มันก็บ่ได้หดหลายมันก็บ่ได้หดหลายเดือนดอกจักหน่อยฝนก็มา สามสี่ เดือนฝนก็มาแม่นบ่แล้งแม่นบ่
เอาบาดนี้สิขออนุญาตให้แม่พาออกไปทางปุ่นทางหน้าพุ่นเด้อแม่เด้อ
จ้ะ
ดกนะครับพี่น้อง
นี่เป็นบักขั้นผูมันจะมีเขาพอปลูกบอกว่าเอาบักขั้นผูแถวที่ต้นก็ที่ต้นก็บักขั้นผูต้นนึงก็เฮ็ดนำเพิ่น
โอ้ ครับ
มันนี่บ้านบ้านท่านบอกว่าบ่จำเป็นต้องมีบักขั้นผูก็โตก็เลยถือขี้ก็เลยบ่เอา
<laughs> บักท่านปลูกเนี่ยเขาปลูกก็ได้ปลูกแต่ว่าจะปลูกหลายนะครับแม่ปลูกหลายมันจะเปลือง
อันนี้นี่มันมันมันต้นเป็นหลายหลีเด้เนี่ย
ครับครับเฮาบ่ได้ฉีดแต่ที่แรกเป็นธรรมดาครับแม่เฮาบ่ได้ป้องกันแต่ที่แรก
นั่น บ่ฮู้จักเฮ็ดคล้ายๆว่าเราเรียนรู้
อาแม่คุณประสบปัญหาอยู่แล้วพี่น้องเด้อบ่แม่นบ่ประสบปัญหาเด้อครับก็มีมีมีแนวนี้เนาะแม่เนาะ
บ่ โอ้ปีแล้วบ่ได้เลยปีแล้วกูที่หมดแม่บ่จักวิธีเฮ็ด
อืมเฮาต้องฉีดกันไว้นะครับเชื้อรา
บัดนี้ เขาบอกว่าให้เอายามาล่อก็เขาบอกว่าให้เอายามาล่อแม่จังได้ล่อปีนี้หมากบ่หล่นแต่ว่ามันหั้งเป็นแนวนี้
อ่า ว่าถ้าสิบอกนะครับ พี่น้องนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็คือแม่นเขาสิกางมุ้งเขาก็ฉีดยาคือเก่านะครับบ่มีหยังที่บ่ฉีดคือเฮาไปซื้อกะหล่ำปีตลาดถ้าหน่วยบ่งามถ้าหัวบ่งามเฮาบ่เอานะครับ พี่น้อง
นี่เป็นแนวนี้
หรือแม่ว่าจังไดครับในความคิด
อันแม่ก็นี่ล่ะแม่ก็ศึกษากับมันอยู่เพราะว่าแม่เพิ่งปลูกปีแรกเนาะว่าท่านใดนี่แม่ก็ศึกษากับมันปีกายนี่เพิ่นก็โลนถิ่มหมดรอบแรกดกจังซี่เพิ่นโลนถิ่มเพิ่นบ่ได้เลยปีกายนี่
ครับ ครับเราก็ต้องใส่ยาเนี่ยแต่ว่าเราก็สิลดต้นทุนไปนำถ้าเรารู้จักวิธีเอาผลผลิตแล้วนะครับ
บัดนี้ แม่ แม่
พี่น้อง
แม่ บัดนี้ก็เลยว่า
คันเป็นแนวนี้ให้แม่เก็บถิ่มแล้วเด้อครับเด้อ
จ้ะแม่ก็เลยว่าอันพอดีแม่ก็เลยมารู้จักบ่าวทัดบ่าวทัดอันเลยถามแม่ทันทีเลยมันตำมันตำต่อพอดีเลยบอกว่าอันมาท่านแม่เป็นจุดถิวมันอยู่บอกโอ้ยหลายบ่าวทัดก็เลยแนะนำว่าให้ยามา
บ่หายครับ นี่นะครับพี่น้อง เก็บถิ่มเลยนะครับเด้อมันหนึ่งมันแย่งอาหารในต้นเฮาแล้วก็สองมันบ่ได้ผลผลิตแหละครับพี่น้องนะครับ
แม่น อันแม่คนเดียวแม่โดนๆสิได้ขึ้นมาเบิ่งเพิ่นเด้
แต่ว่าตามที่เบิ่งมาเนาะแม่เนาะก็
แม่ผู้เดียวนะ
ถือว่าดกแล้วก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องผิวพรรณนะครับ
อืมมันก็จังว่านี่ล่ะนี่นี่
รสชาติ เพียงแต่แม่บ่ทันฮู้จักใส่ยาตัวนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นบ่ทันได้เคยใช้นี่บ่าวทัดมันสิเป็นขาวๆจังซี่
นั่นแหละครับเชื้อราครับแม่
นี่ จ้ะ
เป็นกากเป็นเกลื่อนนะครับ
บัดนี้เราบ่เอาตัวนั้นมาใส่มันก็สิเซาแม่นบ่
ถ้าเฮาฉีดมันจะเป็นผิวพรรณแนวนี้นะพี่น้องนะ
จ้ะ
เชื้อราจากน้ำฝนเฮานี่แหละครับบ่บ่ได้เกี่ยวกับหยังเลยบ่ได้เกี่ยวกับไรแดงเพลี้ยแมงวีอิหยังทั้งสิ้น
อืม จ้ะ อืมจ้ะจ้ะ อยู่นี่มันร้อยสิบห้าต้นที่มันยั่งนี่
สูตรสิบห้าอย่างเดียวบ่แม่
ต่อได้ แม่นซื้อสิบห้าอย่างเดียวแม่บ่ได้ใส่หยังก็ใส่สิบห้าสิบห้าสิบห้าเลยใส่สองรอบหนึ่งเด้
ตากระต่ายเนาะแม่เนาะ
แม่นใส่สองรอบหนึ่ง
ขี้งัวบาดนี้
ขี้งัวบ่ได้ใส่เลยนี่
อ๋อบ่ได้ใส่ขี้งัวพร้อมบ่นี่
บ่ได้ใส่ขี้งัวเลยก้อนหนึ่งก็บ่ได้ใส่เพราะว่ามีขี้ไก่ก็แล้วเอาขี้ไก่ไปใส่เลยคันสิไปซื้อขี้งัวเจ้าของก็ต้นทุนน้อยแม่นบ่
อืมครับ
อันก็เลยพ่อเปงว่าอย่าใส่ขี้ขี้ใส่ขี้งัวมันสิหวานอยากได้อยู่แต่ว่าสอบละห้าสิบบาทก็ไปหาซื้อยาก
หาซื้อยากเนาะแม่เนาะ
เออไปหาซื้อยากสอบละห้าสิบบาทที่นี่เขาขายตอนนี้เรียกว่าปีหน้าสิเปลี่ยนแผนใหม่สิบ่ใส่ขี้ไก่สิหาขี้งัวแล้วใส่เพราะว่า
มันก็ธรรมดาเนาะแม่เนาะขี้ไก่ได้สองสอบนะครับขี้งัวได้สอบหนึ่ง
แต่ว่า อันขี้ไก่ได้สามสอบแต่ว่าขี้ขี้งัวนี่เห็นพ่อเป่งเพิ่นเพิ่นเอาใส่ฝังฝังในในในคลิปเพิ่นแต่สิมักเบิ่ง
ใบเขียวงามแห้งนะครับพี่น้องนะ
แม่นเพราะว่าใส่ปุ๋ยได้ประมาณสองอาทิตย์นี่ล่ะ
ครับ
ใส่สิบห้าใส่สองเที่ยหนึ่งเด้นี่ตั้งแต่ค่าทำสาวนี่
เอา สุดท้ายนี่ผมฝากแม่ให้กำลังใจผู้ที่เพิ่นอยากปลูกอยากเฮ็ดและเพิ่นบ่กล้านะแม่
เฮาก็ต้องอั่นเฮ็ดลองเบิ่ง
นะครับ
เพราะว่าคนเฮาคันหันบ่ตัดสินใจมันก็บ่ได้เดะเฮ็ดหยังก็ได้
มัวแต่ย้านนะแม่เนาะ
เราต้องตัดสินใจมัวตั้งแต่ย้านบ่ได้คันลองผิดลองถูกเบิ่งคันเราได้เฮ็ดได้ผลผลิตแล้วก็คือมันผลประโยชน์มันก็เราก็สิได้จากเขาอยู่นำเขาได้กินไปตลอด
ครับ
เพราะว่าบักทันนี่มันได้บ่สิมักอิหยังบักทันนี่ไอ้คันเป็นคือบักทันนี่มันอายุมันยืนคันเราดูแลมันได้ต้นมันสมบูรณ์แข็งแรงแล้วมันก็กินได้หลายปี
ครับ
จนเป็นอันที่สิบปีพู้นล่ะ
จนเฮาดูแลบ่ไหวแล้วเนาะแม่เนาะ
เออจนดูแลบ่ไหวจนเราสิตายจากมันพู้นล่ะเพราะว่า
<laughs>
มันก็ได้มันได้มันได้เก็บผลผลิตโดนนำคันเราดูแลได้ก็ปีเครื่องต่อเครื่องคือว่าเครื่องหนึ่งก็ดูแลทำสาวมันนี่ห้าหกเดือนก็ทำสาวดูแลมันเป็นหมากเป็นหน่วยหลังจากนั้นพอมันได้ผลผลิตเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วก็คือเราเก็บผลผลิตมันจะไปฮอดปีใหม่เลย
ครับ ครับ ครับ
ฮอดฮอดกุมภาพู้นล่ะเราก็ทำสาวมันอีก
บ่ต้องไปหวังแบบ
แม่น
ราคาแพงๆคือเขาเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่ต้องไปเอาบักทุหลอกทุเรียนน่ะเฮ็ดยากผู้ใดว่าจั่งใดก็บ่ได้ว่านำดอกเห็นบ่หมากทันมันปีแรกมันเป็นหน่วยแต่ปีแรกพู้นเดะแต่ว่าเรานั่นบ่ทันได้เอาหน่วยมันต้องดูแลให้ต้นมันลำต้นมันแข็งแรงสมบูรณ์รากมันหาอาหารเดินยืนต้นได้ก่อนบัดนี้ปีรุ่นมาอีกคันว่ามันสมบูรณ์พอเอาหน่วยแล้วเราก็ต้นใดมันสมบูรณ์เราก็เอามันไว้เอาหน่วยคันต้นใดบ่ทันสมบูรณ์ก็บ่ต้องเอามันไว้
ครับ
หลายหาไว้ก็ไว้น้อยๆ
ขอบบุญขอบคุณแม่หลาย
แต่คือปีที่สามมานี่มันแข็งแรงปึ๊บนี่เราเบิ่งแล้วทำสาวมาแล้วมันแข็งแรงปึ๊บเราก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกนี่ล่ะก็คือจั่งซี้ล่ะเราเฮ็ดให้ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่ง
ๆครับ แม่ใส่ขวดล่อทุกต้นเลยเนาะแม่เนาะ
บ่บ่ทุกต้นดอกห่างอยู่
อืม
สิบเมตรห้าสิบเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตร
เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ
ละต้นละก็ประมาณของแม่เอา
บ่าวทัดขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับพี่น้องนะครับกราบลาคุณแม่ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องนะครับเนาะสวัสดีครับ
จ้า จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
โอกาสหน้าฟ้าไม่สิพามาเยี่ยมยามทำข้าวแม่เพิ่นอีกเทื่อนะครับพี่น้องนะครับ
จ้า
มื้อนี้บ่าวทัดกะ
อันเพราะว่าลงของบ่าวทัดอยู่แล้วสามร้อยต้นเดี๋ยวสิสิได้ได้ได้มาทำได้มาเห็นกันอีกอยู่ดอก
ถ่ายทำโดนบ่ได้ <laughs> ครับ
มาถ่ายอีกอยู่ดอกเพราะว่าสามร้อยต้นผลผลิตมัน มันก็สิหลายออกอีกแม่นบ่ล่ะมันก็สิคันมันจังซี่ก็คือตัวนี้ก็สิให้ลูกชายไปทั้งคุณก็สิดูแลกับลูกชายทั้งคุณไป
ครับ
จ้ะก็เลยอัน
อ่ะ โอเคเนาะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
จ้า